สวัสดีครับ วันนี้ร้าน หนึ่งศูนย์เก้า แคมป์ ก็จะมาพาเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่าน มาดูมีด Victorinox นะครับ ก็หลายคนก็สงสัยนะครับ ว่าตัวเนี้ยเจ้าตัว EVOKE เนี่ย เนี่ยกับเจ้าตัว Hunter Pro เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ก็เริ่มจากตัวเนี้ย Hunter Pro เนี่ยเนี่ยครับ ตัวนี้คือ Hunter Pro คือ Hunter Pro เนี่ยน่าจะมีการผิดพลาดในการตั้งชื่อรุ่น เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีดรุ่นที่ชื่อ Hunter ของเขาเนี่ยจะเป็น Hunter ธรรมดาเนี่ยครับ Hunter อย่างเงี้ย แล้วก็ขายกันดีมายาวนานนะครับ รุ่นที่มีหัวกวางอยู่เนี่ย รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่ขายดีรุ่นหนึ่งเลย ก็เป็นมีดอเนกประสงค์ครับ ก็เขาก็ใช้ชื่อรุ่น Hunter Pro ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับรุ่นนี้ แล้วก็เป็น Pro แต่ว่ามันจะต่างกันไปเลย อุ๊ย ขอโทษครับ มันต่างกันไปเลยก็คือมันกลายเป็นมีดใบเดียว คือรุ่น Hunter Pro เนี่ย มันจะออกมาในช่วงปี สองพันสิบสาม อะครับ จริงๆมันจะออกมา มาทีแรกเลยก็เป็นตัวเนี้ย ตัวเนี้ย อุ้ย ตัวเนี่ยครับ เนี่ย ตัวนี้ก็คือ Hunter Pro นะครับ ก็รุ่นแรกรุ่นดั้งเดิมเนี่ย เนี่ย เปิดออกมาเลย รุ่นแรกเลยที่เขาผลิตออกมาเป็น Hunter Pro ในช่วงปี สองพันสิบสาม ก็คือรุ่นนี้ เนี่ยครับ ก็ด้ามจับก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ได้รับการตอบรับดีมากครับ เพราะสมัยก่อนก็ถือว่าขายดีมาก เพราะว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยสมัยเมื่อ สองพันสิบสาม เนี่ยมันมาพร้อมกระเป๋าอย่างเงี้ย ขายกันอยู่ในราคา สองพัน กว่าบาท ซึ่งปัจจุบันนี้ขาย สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย แต่ตอนที่ที่ในช่วงปี สองพันสิบสาม อาจจะขายอยู่ สองพัน กว่าบาท ทางร้านก็ขายรุ่นนี้แรกๆเลยเหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะขายดี แล้วก็ถ้าพอถัดมาสักพักหนึ่งเขาก็จะออกรุ่นเนี้ย รุ่นเดิมเนี่ยครับ แต่ว่าเป็นตัวสีเพิ่มขึ้นก็คือสีส้ม แล้วก็ต่อมาก็ออกเป็นตัวไม้อย่างเงี้ยครับ ตัวไม้ ตัวไม้อย่างนี้ แต่ตัวนี้เป็น EVOKE แล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงปี สองพันสิบแปด น่ะ ก็จะเริ่มออก EVOKE เอ้ย ไม่ใช่ EVOKE ครับ เป็น เอ่อ Hunter Pro ตัวนี้เนี่ย ที่เป็นตัว Alox รุ่นแรกก็จะเป็นตัวนี้ จะออกมาในช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ย คือ Alox เนี่ยที่ออกแบบมาคือเปิดมือเดียว ก็เนี่ยจะเห็นรูตรงเนี้ย เปิดมือเดียวใช้งานง่าย เนี่ย แต่เรื่อง เรื่องความคงทนเนี่ย พอ ช่วงในยุคหลังอ่ะประมาณปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ช่วงเนี้ยเขาเน้นเป็นตัว Alox ขึ้นมาก็เลยทำแก้ม Alox เข้ามาใส่ในหลายรุ่น ก็รุ่นนี้ก็เลยได้รับเป็น Hunter Pro Alox มา แล้วก็เป็นตัวที่ขายดี ขายดีอยู่ตัวหนึ่งเลย แล้วก็พอผัดจากนั้นอีกปีหนึ่งอยู่ๆเขาก็เอารูมือเดียวออก กลายเป็นเปิดปิดสองมือแบบนี้ อาจจะอาจจะว่าเออใช้สไตล์เดิมของ Victorinox ก็คือเปิดสองมือ เนี่ยก็จะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวเองครับ ทั้งหมด ก็จะเป็นตัวนี้จะก็จะเป็น Alox สีแดงไอ้ Alox สีแดงนะครับ Hunter Pro Alox สีแดง ตัวนี้จะผลิตมาในปี สองพันสิบเก้า ประมาณนี้ครับ เนี่ยมีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่ไม่สามารถเปิดมือเดียวได้นะครับ แล้วก็ช่วง สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเขาก็จะออกเป็น limited ของตัว EVOKE ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเนี่ยครับ เป็น Hunter ไม่ใช่ EVOKE Hunter เนี่ยครับ ก็จะเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนอะไรขึ้นมาก็ยังมีอีกหลายตัว นี้พอในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ไม่กี่ปีเนี่ย สองสามปีที่แล้ว ก็นี่ EVOKE ก็ออกมา คือ EVOKE เนี่ยจริงๆแล้วก็คือตัวเดียวกัน แต่ที่ว่าอาจอาจจะอย่างที่บอกอะด้วยเรื่องชื่ออะมันก็มันก็ใกล้เคียงกับรุ่นรุ่นตัว Hunter อย่างเงี้ย เขาก็เลยคงจะเปลี่ยนชื่อให้แบบว่าเอออ่ะก็คนจะแยกซีรีส์เนี่ย ก็เลยจะมาเป็นแบบเนี้ยตัวเนี้ย ที่ต่างกันอย่างแรกก็คือกิฟตัวนี้ เนี่ย กิฟตัวเนี้ยมันสามารถจะถอดออกมาได้นะครับ ก็คือบางคนเขาไม่ใช้เขาก็ถอดเก็บ ด้วยคือจุดประสงค์หลักๆ คือหลังๆเนี่ยมีดเนี่ยจะมีพวกระบบเวฟ ระบบที่เปิดเป็นแบบเวฟอย่างเงี้ย ซึ่งมันสามารถเอามาใส่ในมีดได้ ก็มันมีแบรนด์ทั้งแบรนด์นอกแบรนด์จีนก็ผลิตกัน ก็คือเป็นตัวเวฟมาใส่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็สามารถที่จะชักออกจากกระเป๋าแล้วเปิดได้เลย เขาก็เลยผลิตตัวนี้มาเป็นลักษณะนี้ที่สามารถถอดแกะออกได้ อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าอยู่ในในตัวที่เป็น Hunter Hunter Pro เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าถ้าเราจะไปใส่พวกตัวเวฟตัวอะไรพวกเนี้ย พื้นที่มันจะค่อนข้างจะน้อย มันก็ต้องกระเถิบมา อาจจะเรื่องความสวยงามหรืออะไรพวกเนี้ย เพราะว่าหลังๆอ่ะมันก็สอดรับอุปกรณ์คือ คือ Victorinox ตอนเนี้ยเขามักจะทำอุปกรณ์เสริมออกมา แต่อย่างเงี้ยตอนนี้ผ่านไปสองปีก็ยังไม่มีอุปกรณ์เสริมหมุดตัวนี้ขึ้นมา คิดว่าไม่นานนี้ Victorinox ก็จะออกอุปกรณ์เสริมเพื่อมาสำหรับเปลี่ยนกับหมุดตัวนี้ เพราะว่าระยะหลัง Victorinox ชอบทำในลักษณะนี้ เนี่ยครับ แล้วก็ต่างกันเนี่ยก็คือหลักๆที่ต่างกัน Hunter Pro กับ กับ EVOKE คือตรงนี้ครับ เท่านั้นเองเนี่ย ระหว่างเปิดมือเดียวกับตัวนี้ เนี่ยที่ต่างกัน แล้วก็ EVOKE เนี่ย หรือ Hunter Pro เนี่ย บางคนก็จะไม่รู้นะครับ คือถ้าเราไม่จำเป็นเราไม่ใช้ตัวเหน็บเนี่ย เราสามารถถอดเก็บออกออกมาได้ คือเราสามารถถอดถอดออกมาได้ วิธีถอดก็คือเราก็จะต้องไปไปอย่างเงี้ย อันเนี้ยกดเข้ากับมุมโต๊ะแล้วดันปุ๊บมันก็จะหลุดออกมา นะครับ ตัวเนี้ย เนี่ย หลักๆที่ต่างกัน Hunter Pro กับ EVOKE ก็มีเพียงอย่างเดียวก็คือจุดนี้ จุดนี้ จุดที่บอกเนี่ยจุดเดียวเนี่ยครับ จุดเดียวที่ต่างกัน นะครับ แต่ EVOKE เนี่ยมันก็ยัง พอหลังๆที่เขาผลิต EVOKE เนี่ยเขาผลิตออกมาหลายสีมากหลายรุ่น ใบมีดก็จะมีความแตกต่างกันแล้วแต่ตัวไปเนี่ยอย่างเงี้ยสองสีนะครับ เนี่ยรุ่นสองสี ก็มีอยู่ แล้วก็หรือว่าเนี่ยตัวนี้อย่างเงี้ย คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเป็นใบ dot point สีขาว พอเขาปรับเปลี่ยนหลายตัวหลายรุ่นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าจะมีให้เราเลือกเยอะขึ้น เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็คนนิยมเยอะ นะครับ ก็จะเป็นใบเนี่ยครับ ใบอย่างนี้ สีดำ สีดำนี่คือจะใช้วิธีเป็น black oxide นะครับ ไม่ได้เป็นเคลือบสีหรือพ่นสีอะไรธรรมดาก็จะเป็นการทำสีแบบพิเศษนะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ใบก็จะเป็นแบบ chip chip point นะครับ ก็พวกใบถ้าเขาจะเรียกก็ ใบมีดเหมือนกับมีดแลมโบ้อะครับ เนี่ยครับ ใบเนี้ยจันเซี่ยว ครับ มันก็จะเป็นแบบ chip point แล้วก็จะมาหลากหลายสี แล้วก็จะผลิตออกตัว limited ออกมาเยอะมาก หลายสีมาก คือทางร้านก็จะมีเกือบ ครบ มีมีน่าจะครบทุกสีอะครับ ที่เป็นสีธรรมดาที่เขาขายอยู่ ส่วน limited เนี่ยก็ก็มีแต่ว่าทางร้านก็ขายเป็นระยะระยะ ก็บางบางสีก็เริ่มหมดไปแล้ว บางลายมันก็หมดไปแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ครับ หรือสีดำล้วนทั้งอัน ก็มี ครับ นี่ครับดำล้วนทั้งอัน ก็ เป็นอีกตัวนึงที่ขายดี แล้วก็ยังมีด้ามไม้แล้วแต่ชอบโดยอันนี้คือผลิตขายตามปกติ ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามทางร้าน หนึ่งศูนย์เก้า แคมป์ด้วย นะครับ ไว้โอกาสหน้าเราก็จะมารีวิวมีดตัวใหม่ให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมกันนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ